ข้อที่7นะครับ อันนี้สำคัญมากเลย ผมไว้หลังเพื่อนเนาะเพราะว่า คือไม่ว่าจะปลูกต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ จะต้องเจอโรคและแมลงนะครับ โรคและแมลงเป็น เหมือนเป็นอุปสรรคที่มือใหม่ ปลูกทุเรียน หรือมือเก่าจะต้องเจอทุกปีนะครับ เหมือนแปลงเก่าของคุณพ่อผมนะครับ แปลงใหญ่ อันนี้ก็เราก็เจอนะครับ เพลี้ยไก่แจ้นะครับ แต่เราก็ ควบคุมนะครับผมป้องกันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ หัดสังเกตนะครับว่าที่ใบเนี่ยมันมีแมลงอะไรบ้างนะครับผม ก็อยากให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะ แล้วก็อยากจะเสริมอะไรอีก อันนี้คร่าวๆเนาะ อ่ะผมแถมมาอีกข้อหนึ่ง สารเคมีนะครับผมแล้วก็ยาชนิดต่างๆ อันนี้ก็พี่ๆลองไปศึกษาดูนะครับผมบางทีเนาะ เรา การที่เหมือนคุณพ่อผมได้ฟังว่าการที่เราจะไปซื้อยาหนึ่งชนิดเนี่ยเราก็ต้องรู้สาเหตุก่อนว่าทุเรียนของเราเป็นอะไรนะครับ มีโรคอะไรเป็นอะไรแล้วเราก็ไปดู search ดูเลยว่า สมมติว่าเป็นโรค ใบเหลือง มันเป็นเพราะอะไร เอ้ามี แมลงมีแมง มีเพลี้ยไก่แจ้ อยู่บนใบเราต้องใช้ยาอะไร ลอง search ดูได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะดูว่า แล้วพยายามไปดูที่ ชื่อวิทย์ ชื่ออะไรชื่อสามัญนะครับผมชื่อสามัญเนี่ยมันจะมีชื่อเขียนอยู่เลยอันนั้นนะครับก็คือ ถูกต้องแล้วบางคนเนาะ สุดยอด <laughs> เหมือนบางคนเนี่ย inbox มาถามเว็บเหมือนกันว่าจะซื้อยาแบบไหนชื่อยี่ห้อไหนเว็บก็บอกว่าพี่ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าชื่อสามัญอะต้องให้ถูกต้องตามที่แบบ อาจารย์หลายๆท่านแนะนำเนาะเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ สรุปนะครับผม 1 ศึกษาพื้นที่นะครับมีดินเป็นยังไงมีน้ำเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะปลูก 2 ศึกษานิสัยของทุเรียน ทุเรียนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ ชอบแดดชอบน้ำไม่ชอบน้ำขังนะฮะ ศึกษากิ่งพันธุ์นะครับศึกษาเรียบร้อย 3 นะครับปรับพื้นที่ เลย อยากจะปลูกละปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ 4 ทำระบบน้ำนะครับผมทำระบบน้ำสปริงเกอร์ท่อนะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วก็ 5 นะครับก็เริ่มปลูกทุเรียน นะปลูกตามที่ ตั้งใจไว้แล้วก็ ตามหลักการที่ถูกต้องอ่ะผมก็ไม่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเดินทางผิดทางเนาะไหนๆเราก็แบบไหนๆพี่ๆทุกคนเนี่ย ก็อยากจะปลูกทุเรียนแล้วอยากจะมีทุเรียนเหมือนกันนะครับผม6นะครับการรดน้ำการใส่ปุ๋ยนะครับผม อันนี้ก็สำคัญ 7 โรคและแมลงนะครับพยายามเข้าไปดูในสวนบ่อยๆว่าที่ใบเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับดูสายเรียบร้อยแล้วก็8นะครับอันนี้แถมนะยา แล้วก็สารเคมีต่างๆนะครับศึกษาให้ดีนะครับผมว่า สารตัวนี้เอาไปใช้กับอะไร สาเหตุที่ทุเรียนเป็นอย่างนี้ควรจะใช้สารอะไรไปป้องกันไปยับยั้งนะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ยาผิดเนี่ย อาจจะทำให้ทุเรียนเนี่ย เสียหายได้นะครับผมก็มีอะไรอีกเยอะเลยครับอันนี้เป็นเพียงแค่ คร่าวๆเนาะมือใหม่ทุกท่านเนี่ยก็ต้องควรรู้นะครับผมเวฟก็อยากจะถ่ายทอด ประสบการณ์ที่เวฟได้จากคุณพ่อแล้วก็ได้จากอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็ คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยว เวฟก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะ และเดี๋ยวทุก7ข้อทุก8ข้อเนี่ยเวฟก็จะเอามาทำคลิปรายละเอียดต่างๆให้มันเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เห็นภาพขึ้นเดี๋ยวอาจจะไป เซอร์เวย์พื้นที่ต่างๆนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เว็บก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูนะครับผมเว็บก็ตั้งใจนะที่จะถ่ายทอดความรู้ต่างๆแล้วก็ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียน เนี่ยปลูกไม่ขึ้นเลยเป็นเพราะอะไร หรือสาเหตุอะไรนะครับก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับหรือว่าจะติดต่อมาโดยตรงทางเพจก็ได้นะครับชื่อเพจสุขสมชาติพันไม้เดี๋ยวเว็บทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ้าอันไหนที่มันมีประโยชน์เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับที่เขาเจอปัญหาเดียวกันกับพี่ๆเนาะ แล้วก็ อันนี้ขายของนิดนึงก็ด้านหลังเว็บนะก็ตอนนี้เว็บกำลังทำแปลงเพาะนะ ซึ่งชื่อสุขสมชาติพันไม้นะครับผมก็เหมือนชื่อช่องเลยนะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะครับไม่มีต้นทุเรียนหรืออยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนการเลือกซื้อพันธุ์ต้นทุเรียนเนี่ยเหมือนพี่ๆไปเจอแปลงเพาะอื่นเนี่ยแล้วก็ อยากจะรู้ว่ามัน ควรซื้อดีไหมนะครับส่งมาเว็บดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะช่วยดูนะก็คลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับช่วงนี้ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการปลูกทุเรียนครับสวัสดีครับ